สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pearl Property นะคะ วันนี้พิงค์พามาดูโครงการที่แบบเป็นคอนโดเรโนเวทที่ติดหน้าหาดนะคะ ซึ่งถ้าเป็นคอนโดเรโนเวทใหม่เนี่ย สิ่งที่เรากำลังพูดถึงก็มูลค่าดีกว่าโครงการคอนโดใหม่นะคะ ถ้าเป็นโครงการคอนโดใหม่ในพัทยาหน้าหาดอย่างที่ทราบกันตอนนี้ราคาก็จะทะลุไปประมาณ สองแสน ถึง สามแสน บาทต่อตารางเมตรนะคะ ส่วนคอนโดตัวเนี้ยที่จะพามาดูแค่ประมาณเกือบ หนึ่งแสน บาทต่อตารางเมตรนะคะ นั่นหมายความว่าราคาครึ่งหนึ่งหรือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของคอนโดใหม่เลย ถ้าใครกำลังมองหาคอนโดที่อยู่หน้าหาดแล้วก็ชอบห้องกว้างๆนะคะ วันนี้จะพามาแนะนำโครงการนี้เลย โครงการที่พิงอยู่จะเป็นโครงการที่ตั้งอยู่โซนพระตำหนักนะคะ ซึ่งอยู่ด้านหน้าหาดยินยอมนะคะ ก็จะเป็นพระตำหนักตัดไปที่จอมเทียนนะคะ แต่ว่าโซนเนี้ยจะเข้าจากพระตำหนักซอยหกค่ะ ตัวคอนโดเนี่ยสูง ยี่สิบ ชั้น ชั้นที่พิงอยู่เป็นชั้น สิบสอง ค่ะ เป็นห้องเรโนเวทใหม่เลย หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ตารางเมตร แค่ สิบสามจุดห้า ล้าน ในโครงการเงียบสงบส่วนมากจะเป็น residential นะคะ อยู่กัน ที่จอดรถกว้างขวางสวนอะไรก็สบาย ก็คือเป็นโครงการสไตล์เก่าๆนะคะ ที่เขาจะมีพื้นที่ใหญ่ๆ สวนเยอะๆ ด้านหน้าก็จะมีสระว่ายน้ำ มีสวน มีทางลงทะเล แล้วก็มีร้านอาหาร มีร้านซักรีดอยู่ในโครงการ เดี๋ยวยังไงไปดูรายละเอียดภายในห้องกันนะคะ และนี่ก็เป็นบริเวณภายในห้องนะคะ เริ่มตั้งแต่ประตูเลยแข็งแรงทนทานมากนะคะ เป็นแบบ double lock เป็นล็อกหลายชั้นมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นประตูเหล็กข้างในนะคะ ในตัว living room แบบกว้างขวางมาก คือใครกำลังมองแบบคอนโดไซส์ใหญ่ๆ แล้วก็อยู่หน้าทะเลเลยนะคะ บางทีถ้าเกิดเรามองว่าโครงการใหม่ๆเนี่ยไซส์จะเล็ก จริงๆ option ของโครงการแบบ renovation คอนโดแบบนี้นะคะ ก็เป็น choice ที่น่าสนใจเหมือนกัน เพราะว่าจะอยู่หน้าหาดเลย แล้วก็ตึกที่หน้าหาดเนี่ยก็จะมีไม่เยอะให้เราเลือกนะคะ ห้องนี้ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ตารางเมตรเลยค่ะ แบบใหญ่มาก เข้ามานะคะก็จะเป็นโซนห้องครัว ฝั่งนี้มองเห็นทะเลนะคะ สวยงาม แต่ว่าครัวก็ไม่ใหญ่มาก แต่ก็เป็นคอนโดนะคะ ก็เพียงพอกับการใช้งานแน่นอน ทางฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำแขกค่ะ มีเครื่องซักผ้า laundry อยู่ข้างในนะคะ ก็เป็น shower ด้วย มุมนี้นะคะวิวจึ้งมากเลย มองเห็นทะเลเกาะล้านนะคะ ตรงนี้เป็นโต๊ะทานอาหาร แล้วก็อาจจะเลื่อนย้ายไปมุมนี้หรือว่าเอาไว้เป็น outdoor zone ก็ได้นะคะ โซนห้องรับแขกนะคะ ก็เป็นโซฟา L shape ยาวใหญ่ มี chandelier สวยงาม ตรงนี้ก็จะเป็นมุมโซนทีวี ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องนอน ซึ่งมีห้องน้ำในตัว ห้องนอนก็ใหญ่ เข้ามาปุ๊บโซนนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า ห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำใหญ่เลยนะคะ มีอ่างจากุชิ bathtub สำหรับ สอง ที่นะคะใหญ่เลย แล้วก็อ่างล้างหน้า สอง อ่าง มีโซน shower ด้วย เดี๋ยวพิงพาไปดูโซนห้องนอนนะคะ ก็เป็นเตียง king size มีทีวีติดตั้งไว้ให้ มุมห้องนอนก็จะมีระเบียง ระเบียงก็มองเห็นทะเลด้วยนะคะ ระเบียงจากจะแยกจากโซนห้องรับแขกนะคะ ก็จะมีระเบียงสำหรับห้องนอน แล้วก็ระเบียงสำหรับห้องรับแขก เดี๋ยวพิงจะพาไปดูความกว้างขวางของระเบียงที่ห้องรับแขกนะคะ จะเป็นทรง L shape กว้างใหญ่มาก เพราะฉะนั้นพื้นที่ระเบียงเราสามารถใช้สอยได้เยอะเลยนะคะ มุมทางฝั่งนี้เราจะมองเห็นทางโซนเขาพระตำหนักนะคะ ทางฝั่งนี้ก็จะเป็นหาดดงตาลนะคะ ก็คือจะมองเห็นทะเลทุกฝั่งเลย แล้วก็มองเห็นเกาะล้านด้วย มุมนี้จริงๆเราก็สามารถตั้งโต๊ะเป็นโต๊ะทานอาหาร หรือว่าเป็นโซฟา outdoor set ก็ได้เอาไว้นั่งชิลหรือทานอาหารตอนเย็นนะคะ หรือเป็นโซนบาร์บีคิวก็ได้ ทางฝั่งนี้นะคะก็จะมีเก้าอี้อาบแดด แต่ว่าเราก็สามารถเปลี่ยนเฟอร์ได้ มุมนี้สวยมาก เราจะมองเห็นสระว่ายน้ำของตัวโครงการ ด้านหน้าก็จะเป็นหาดดงตาล มีถนนสำหรับรถหรือว่าเดินเล่นจ็อกกิ้งตอนเย็นๆนะคะ ก็เป็นถนนเชื่อมระหว่างพระตำหนักไปถึงหาดจอมเทียน อันนี้เป็นถนนที่พัทยาเพิ่งทำใหม่ แล้วก็จะมีโซนสวนนั่งเล่นอย่างเงี้ยค่ะ สวยมากเลยถนนแล้วก็สวนตรงบริเวณด้านหน้าของโครงการ และนี่ก็เป็น detail ของคอนโดที่พามาชมในวันนี้ ถ้าใครที่กำลังมองหาคอนโดที่แบบห้องใหญ่เลยนะคะ แล้วก็อยู่หน้าหาดเลยนะคะ ราคาสมเหตุสมผล อันนี้ก็เป็นอีก choice หนึ่งที่น่าสนใจนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ตารางเมตร สิบสามจุดห้า ล้านบาท อยู่บนชั้น สิบสอง นะคะ วิวทะเลสวยงามกว้างขวางมากค่ะ แล้วก็เป็นคอนโดที่เพิ่ง renovate ใหม่ เป็นสไตล์ modern ไม่ได้มีเฟอร์เก่า เฟอร์นิเจอร์อะไรก็ใหม่ เป็นตึกที่อยู่หน้าหาด ถ้าเกิดเรามองเห็นตึกหน้าหาดจริงๆก็จะมีไม่กี่ตึกกันนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้น่าสนใจ ขอบคุณที่ติดตามชมพิงค์วันนี้นะคะ จนจบวิดีโอแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าจะพาไปดูบ้านสวยๆที่ไหนอย่าลืมรอติดตามชม เจอกันใหม่นะคะสัปดาห์หน้า